คิตตี้ภรรยาเอสกันตพงศ์โพสต์ภาพและข้อความล่าสุดแห่ส่งกำลังใจให้รัวๆเรียกได้ว่าต้องส่งกำลังใจให้รัวๆสำหรับพระเอกหนุ่มหน้าเข้มเอสกันตพงศ์บำรุงรักที่เกิดอาการวูบหมดสติหัวใจหยุดเต้นกระทันหันระหว่างมาร่วมงาน Big Database ของช่อง 7 ซึ่งเอสรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลจนตอนนี้อาการดีขึ้นสามารถย้ายออกจากห้อง ICU มาพักห้องปกติแล้วล่าสุดวันที่ 4 มิถุนายนทางด้านคริสตี้คริสติน่าภรรยาของเอสกันตพงศ์โพสต์ภาพที่อบอุ่นพร้อมข้อความว่า We walk you the road may be difficult and long but we will stand with you ทีมงานก็ขอเป็นกำลังใจให้คุณเอสหายไวๆนะคะขอบคุณแหล่งข่าวจากมุมข่าวค่ะ
และเพื่อไม่ให้พลาดทุกๆข่าว gossip ดารา อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ช่อง Dara Gossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ